พาพี่น้องมาเลาะบุญได้ป่ะนี่ต่อ วัดซ้ายลมนิเวศ บ้านบ้านเนี้ยเกาะ บ้านดงหวังมี มันเป็นสันหินทั้งสองทางเลย นี่ ตัวนี้ก็สิเป็นสันหิน ยิมฮักก็เคยมาครั้งแรกเลย เป็นถ้ำเนาะ ก็จะเอิ้นว่าถ้ำพระพี่น้องอยู่บ้านเนี่ยลุง บ้านเนี่ยนะ
บ้านดงดงไม้
เออยังอยู่เขตบนยังเขตบ้านดงหนองไหมเนาะ
ยิบใส่ขางเลย
ซึ่งไม่เถาเพิ่นทิ้งไปไม่ไง
เลี้ยงไข่
อ้ามาเอามาแต่นั่นมันนะ ตอนนี้นะ เออที่เอามาแต่เฮือนสะอ่อน มีเรื่องนางพิงไฟ
หนาวมาเด้อ
กับปะกับเมเถา ว้าวงัวลายพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นงัวลุงคนเดียวงัวสองสามเจ้า
ไก่เด้อ แกงเงินน้ำ
ปิ้งไก่อายุปิ้งไก่นะ
ก็มีตัวใดแม่
ฮะ ปิ้งอะไรนะ
ห้าพันก็ได้
ห้าพัน
เออเอาปีงไก่ ที่นี่ทำผักวัดป่าเออ
เออถามพระ อันนี้ไปถามพระก่อนไปนะ
ไปทำผ้าก่อนหมอจังสิ
เออพี่น้อง กำลังเสียนแวะถามพระก็นอกไปเนี่ย
ได้
พี่น้องตอนนี้เนาะเฮากะ
ขอถ่ายเด้อ
ขอทายเด้ออีกแล้วไปใช้กับตบขอทายน้ำจัดทินจัดทานนะพี่น้องขอทายให้เขาเจ้าให้คนเขาเจ้าเห็นเลยให้เขาเจ้ามามาเที่ยวมาไหวมากราบ ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าเนาะมาถามพระ
ทำผ้าทำผ้า
ถามพระอยู่วัดป่าวะป่า
เออ
เอ้า คะแนนมาหาได้เนี่ยนี่
โอ้โห โอ้ยมาบอกเลยว่า
มีเรื่องว่าไม่จะมาบอกเละกันเลย อันนี้
ยังมาโหแถวหน้าอะไร
กับสนิกนะคือมันดมยาดมอยู่ตอนนี้นะ ลูกๆเนอะไปไหนพี่น้อง สิเป็นวินนะ เฮียนอยู่ห้องมาได้แล้วนะ เฮียนห้องมาเจ็ดเนาะสามมาเจ็ดสิจบปีนี้แหละ จบมาเจ็ดกับเขามาหาไล่ ไปสิพาพี่น้อง เลาะศพตอนนี้เฮาก็มาหอดแล้วเนาะ ส่วนร้ายถาคนร้ายนะตอนใดปะ ยามสงกรานต์บ่ ยามสงกรานต์คนสิร้ายเนาะ
ครับมันก็สนุกเลยแหละ
เออ
งานเป็นมัน เออนี่ นี่
เป็นงานเป็นอีหยัง
เดือนเดียวผมจะน้อยนี่ก็ส้มโพด
อ่ะ
อะไรน้ำล้างนี่ดิ น้ำล้างน้ำล้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะพี่น้องทางไปประมาณนี้
ไปหัว
เป็นหิน เป็นหิน <laughs> มากับโบเมนว่ามาห้ามานะพี่น้องมาอยู่นี่ค่ะเป็นยางยางตามหลังภาพไป มีเรื่องว่ามามาบอกเละคนว่า แต่มาเป็นอยู่ในหนีแต่ไร ก็ทานได้เด้อ <laughs> เออเป็นสันหินนะพี่น้องนี่ เป็นสันหินเด้ ทางลงไปก็สิประมาณนี้ นี่ เด้ เป็นสันหินหมดพี่น้องนี่ เป็นสันหินลงไปเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง พระไทยเด้อจะทิ้งจะทาน พี่น้อง อือ วันเนี้ยม้าพาเขาไปได้พี่น้อง อันเดียว นี่กะชิมีพระเนาะ
คือบ่มีกับไผ่เนาะ
แม่เนี่ยไปทางเนี่ยไปทางหลังเนี่ยไปทางหลังว่าเห็นลุงชิดนะตกใจ
เสียกับไผ่ เสียเสียกับไผ่
เอาอย่างเถอะ
ไผ่นี่คือบ่มีแล้วบัด
ปดเกือบกันนะพี่น้อง
คือจะเอาไว้ ว่าแต่เก่าคือมี
นี่เนาะอันนี้ก็สิอะไรกกใหม่เพี่เนี่ย หินบ่แม่
บางทีจะบอกกับไผ่มาบ่
แม่หินมันน่ะ เออพี่น้องถ้าอีดีเรื่องเนี่ยลงมานึกว่ากกใหม่แต่แท้เป็น
ปีนได้นี่
สันหินนะพี่น้อง สันหิน บ่มีกระไผ่วะ นี่เนาะพี่น้องมันเป็นสันหินทั้งสองทางเลย เด้ ตัวนี้ก็สิเป็นสันหิน พิมพ์ก็เคยมาครั้งแรกเลย
มันเป็นธรรมอันนี้แหละธรรมพระ
เป็นถ้ำเนาะ ก็จะเอิ้นว่าถ้ำพระพี่น้องอยู่บ้านเนี่ยลูก บ้านเนี่ยนะ
บ้านดงดงไม้ยังเป็นพระ
เออยังอยู่เขตบนยังเขตบ้านดงดอกไม้เนาะ
อ่า เขียนหน้าบ้านดงดงไม้โอเค
อยู่บ้านดงดอกไม้เด้อพี่น้องเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตนอกจากปราสาทอันเฮือนหินแล้วก็ยังมีถ้ำพระเนาะ เป็นบอนที่คนเขาจะเอามา
เป็นปฐมประฐานของโบราณ
ไหว มีแต่ของโบราณเก่าแก่ แต่สมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยเพิ่นกูจักควบแห่งนี้พามาเลยนะ มีมาพามานะ
มามา ดูชื่อดูชื่อ
โอ้อันอันงูยีนอันที่มันใหญ่แต่มันงูยีนเนาะ
มูลหินมัน ปู่เขาไปหอดไหนมาเลยพี่น้องปู่
เมื่อเนี่ยพี่น้องงูยีนน่ะ
มูลหินมาเลยนะ
เป็นสันอยู่ถาม
มีเรื่องว่าฮักกันมาครั้งแรก
ถามพระ บ่เคยเห็นเถื่อ
โอเคเดี๋ยว
ฝนตกน้ำบ่ได้เข้าได้เทื่อเลย
น่ะ
จากสิมาเพิ่นอยู่ทำ
เออ
บ่บ่มีหย่อยแล้วเนาะ
น้อยน้อยลงข้างนอกแล้วมันก็บ่ได้เข้าไปข้างใน
อืม
อันพระอันนี้มีแต่ได้บ่
โอ้ยตะกี้มันสิเว้าหยังมันมีมันบ่ห้ลายมีก็ได้มันมี
อันนี โอ้ยตะกี้อะไร
ของศักดิ์สิท
พระ
<laughs> ไม่เลี้ยงวะ
ธิ์นี่หลาย
ของสัตว์สิทธิ์ลายได้ตะกี้
มามาบอกเลขนะ
นะ
แต่มันก็บ่มีอัน
นี่แหละ
หายตัวเด็ดแล้วจ้าอันนี้นะ
ไฟบ่
เฮ็ดบอก
เล่ไปมึงเนี่ย
ยามั้ง
เป็นหูอ่ะอยู่นี่เลยหลายอยู่นี่ โอ้ยยังมาตีเขาตีเนี่ยอะไรนี่
แม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่านะ
เล่แม่มันโกโกเขีย
อย่า
เออเพิ่นมาบอกตอนเขาบอกคำพันเพิ่นแหละเพิ่นบอกอยู่ดอก
แรงนี่แหละคนสิบอกนะ
เพิ่นให้โศกให้ลาบ ให้อยู่ดีไม่แห้งเขาให้ แม่เขาให้กันคนติดตามไม่หลาย
ให้คนติดตามมัน ให้ได้แสนไว้ไว้
เออเอาขอน้ำเพิ่นน้ำเพิ่นนี่แหละ ที่ก็
อืม
อธิษฐานได้ก็ดี
กำลังขอพรอยู่เนาะ
เป็นซื้อว่าได้นะ
จักแหละมันซื้อไว้นะไม่ซื้อนะหมอ เป็นกำลังขอพรอยู่เนาะ เงียบเลยพี่น้อง <laughs> เพราะมีแค่หาคนนี่เนาะ ถ้ายามเป็นสงกรานต์บ่ยามมีงานอีหยังคนก็สิหลายเนาะ
เหมาะกับเพื่อน
อืม
เนาะ
แม่ยังจะถูก
เอาเอาจากอ่านหาว
เออทางหลอกนี่เขายังบ่ได้ไปอ่ะ
สามสี่ห้า
มันมา
หมดที่ก่อนนี่
ยิบใส่ขางเลย
พอได้บ่ พี่น้องพี่น้องอันนี้ก็อยู่ริมอยู่ที่ถ้ำพระบ้านดงดอกไม้ อันเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะเป็นถ้ำพระที่เก่าแก่เป็นหินทั้งสองด้านนี่เนาะสังเกตเนาะ เป็นหิน โมนหินใหญ่ๆ
หินหมดนี่ นี่
แต่เวลาฝนตกน้ำก็บ่เข้าบ่ถึงนี่เนาะทำแต่เก่าแต่แก่ แค่พระนะ พระบ่เนาะ
นี่
พระนอน
พระนอนนะพี่น้อง
พระนางนอน
นี่พระนั่งนอน
พระนางนอน
แนงงูนหิน
เออพระนางนอน
พระนั่งนอนล่ะ
เป็นนอนเนาะ
เด็กพระนั่งนอน
อันเดียวนี่พระนะ
เด็กพระมันแน่
ไปเบิ่งว่าน้องบัว
จ้ะ
บ่ไปยา มันคำแหละนี่ เรียกแค่นี้ โอ้
งวนหิน นี่ก็มีผา ไหวคอฟอนคอโศกคอละ ผู้ เป็นสันหิน
แต่คาตะกี้ก็จับพบพบเสื้อกันยังมาหลีให้ถูกบ่
อืม
โยอันนี้มันเพียสีซ้อน
งวนหิน
พบระเบิดอีหยัง
งวนหิน
เพื่อ
ยังมีน้องบัวอยู่พี่น้องแต่ว่าเมื่อนี้นะพาเอาไปเมื่อหน้าเนาะเวลามันเจาะ มาเถอะหนากันหีทายให้เบิ่ง ให้สิไปเมื่อหน้าต่อ เมื่อไรเด้อวัน ให้โซให้ลาลูกหลานนะสมความมุ่งมั่นปรารถนา ไปไสมาไส หักสมหักษาเดินทางตลอดปลอดภัย
ไปอะไรแหละเป็นทวนนั่งเข้าไป
ไฟนะ
มากวดมาเกีย เบิดเท่าไรวะ ร้อยตู้ ทางเข้าไป
กำลังสิไปอันนั้นนะพี่น้อง
ไปดูมังเมไปพระเนี่ย
วัดดงหมักมี่องค์พระใหญ่ วัดดงหมักมี่ว่าอย่างไรครับพี่เสียงเอาก็ได้ <laughs> พาเราวุ่นพี่น้อง โอ้มีหมังยิงปืน ของขาย ฮะ
ขามาเลยหนาวเด้อเย็นเลย
ที่เย็นๆแล้วพี่น้อง
เย็นแล้วขามาอากาศร่มพัดวิดเวียนเลย
พาพี่น้องมาเลาะบุญได้ป่ะเนี่ยต่อ วัดซ้ายลมนิเวศ บ้านบ้านเนี้ยเกาะ บ้านดงหมักมี่
บ้านดงมี
วัดซ้ายลมนิเวศวัดดงหมักมี่พี่น้อง เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเด้ เพิ่นกำลังสร้างพระใหญ่ มีวงดนตรีวิไสเสียงสวรรค์นั่น
อะไรยังหาสิบ
ชุดหาชีพบาท
สิบบาท อ่า
ของค่ะ
สุดยังหน่อยก็มัน
เอาเงินเรือพักพลังเครื่องเสียงเอาเนาะเพราะว่าเครื่องเสียงการทำงานเบิดเมื่อเบิดวัน
งานกำลังสร้าง พระไทยเด้อจะทินจะทานเนี่ย พระใหญ่
นะขึ้นอยู่หอดแห้งแน่ก็เลยพักไปสวัสดิ์จาก
รถได้ค่อยมาบัดนี้
ครึ่งชั่วโมง อ่า
อันนี้นะ
ธุระคนนั่นแหละเนาะเอาจัดเอาจัด
เสียงสวรรค์
อ่าการโลกคอยเผื่อมันมืดแล้วมันยากไหม
โอเมนก็ละคน
เออ
เสียงสวรรค์
เออต่อโลดทั้งบนฝั่งบนกระต่อให้พ่อโลเดอร์
พระมันกำลังสร้าง
เอาบนนั้นนี่สำคัญเติบไหม
เขาเจะกำลังเตรียมสถานที่ <laughs> มีเรื่องว่ามาจองหน้าเวที
แรงว่าวะ
อ่าเพิ่นกำลังเตรียม
ให้เล่นเขาเด้อลูกหลานเด้อ การเห็นอยู่พวกกินเล่นเขาได้ แต่ว่าเพิ่นมาแล้วก็ ถือว่าพับผ้าบาเบ
กำลังจัดโต๊ะจัดตังมีลำวง
นั่นแหละบอลจะให้ความสงบสุขในการมวลการมวลการตื่นของเราในค่ำคืนไปได้นี่เนาะ อ่าบน
มาเจ๊จะมาอยู่แรง
ฮะ
มาอยู่แรง
จาก <laughs> จากเปียพังเมืองน้ำน้ำนี่นะ สิมาอยู่บ่ พี่น้อง หาซื้อหาซื้อเพียงมะนาวมากินนะ
คือคำสั่งไว้ ลงน้ำมัน
เอาเพียง
สินไหมก็มี
ฮะ
ว่าจะสั่งไว้แล้วจะค่อยเป็นแค่ตัวนะ
กินก็มีแล้วนะ
อ่าหมอเรื่องแบบนั้น
มามาหาใส่กระปุกมานะ หาใส่กระปุกปะ
ต้องค่อย
นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้สิพาเลาะส้มในวัด น่ากินบักกุ้งนะเด้ กินบ่ เอาไหม อันนี้เขาจะเอาค้างให้ค่าเดียวมันซื้อค่าเดียว
ย่างให้นายปลาหมึก
เอาไหม
อ่าเพศชาเพศนิ่ง
ขายได้ไดนะ
นอกจากการจัดการการอ่าการทำแผนก็
อันนั้นล่ะ
ไม่ละห้าบาท อันนี้พันกีบพันกีบอันนี้สองพันแล้วก็อันนี้พันกีบเบิดปิ้งกิน
อ่านำในส่วนสถานที่
เอาไหม
อ่าแม่ค้าชาวไทยคนมาลงกันจะเบียดเล็กน้อยอยู่
อันนี้ร้านไหนก่อน
อันนี้ไม่ละห้าบาท
ห้าบาท ห้าห้าบาทไงเออเอาอันนี้เอาอันนี้ซิป
สิบใหม่บ่
เอากุ้งซิปเอาเพชรนางเลือกเอาไหม ปลาหมึกปลาหมึกเออเลือกเอา กำลังสิซื้อนะพี่น้องซื้อปิ้งกุ้ง เออให้นางเลือก เอากุ้งซิปแล้วก็ เอาปลาหมึก
โอ้ย
กุ้งแบบกุ้งขาวแบบห้าเซน้ำปลาแต่ว่ามันเป็นไซหน่อย ปิ้งกุ้งพี่น้องปิ้งกุ้ง ไม่ละพันหาเออหาบาทพันหาเนี่ยประมาณนี้ กับอันนี้ปลาหมึก ปิ้งจีนเด้บรรยากาศภายในวัดกันเนาะสิประมาณนี้ เมื่อแรงแบบมีวงดนตรีมีลำบอกลำวงนางเสียมาเต้นลำวงว่า
ลองระบง
เออมีเลี้ยง นะ
นางอันนี้คือบ่เอาชาวบาท
เลาะต่อ เลาะต่อพี่น้องนั่งไปหาใส่กระปุกปะแม่ แม่มาใส่กระปุก <laughs> พี่น้องเดี๋ยวงานบุญกันเด้เนาะสิประมาณนี้ ตัวได้นางตัวนี้สิมาลองความแม่นกับตัวนี้ก่อน กับนั่งนี้กับว่าสิแม่นกว่ากัน
เอาตั้งแต่ยิ่งเข้ากับ
เท่าไหร่
หรือว่าเรื่องในการดำเนินเวียกงานในนอกการแต่งอยู่ตัวจริงขาดตกปกครองตัวนั้นมือท่าน
ฮะสามหมื่นเก้าบาท สามหมื่นห้าพัน
อามาเสนอทั้งสี่เด้อกรรมการเพิ่น เราจะได้จัดให้
หาตัวแรงๆมาสิแตก
อาเครื่องปรุงแต่งอาหารบ่หรือว่าอีหยังหยังกะยาเนาะ
ไว้สิถือก็ไป
มาประสานกันทั้งสี่แน่
ล่องล่องความแม่นพี่น้องไป
สิ่งที่มันขาดสิ่งที่มันบ่พอบ่ว่าแล้วเนาะอาหารการกินบ่พอ
ไปบุญฟังได้กันสัตว์
มาเบิ่งดูสิได้ยังอยู่บ่
อาปานนี้แหละก็จำได้ก็ต้องเตือนกันนั่นแหละเนาะ
อ่ะ
เอาดู
เอาเทคนิคเอาก่อน โอ้
สถานที่เฮาเนาะ
โอ้
เป็นจังโอ้ย
บ่แม่นได้นะ
ว่าโต
แน่
พอดีรอบกันเนาะ
สถานที่ที่ว่าเหมาะสมแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้คือแบบมันแตกวะ
เออ แตกแล้วแตก
ฮะ
คือแตกอยู่
ดอกเนาะ อ่าพวกเขาผู้เป็นผู้สอนรับใช้ อ่าเป็นเฒ่าเป็นแก่
บ่ได้
ขาดแต่แล้ว
บ่ได้เพียงบ่มันแตก
จะหารืออยู่นำกัน
บ่แตกเลย
ฮะ
อ่าเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
มันมันบ่แตก
อ่าเพิ่นนี่แหละเนาะ
มันแตกลูกเดียวที่ไรนะ
อ่าก็
<laughs> ยกบ่แม่นแท้
บ่แม่นแห้งเลย
กลับมาเที่ยวเข้าไปยังหลายหลายเลยพี่น้อง
บ่แม่นเด้อพี่น้อง
กันเห็น
สวัสดีบ่แม่น
เป็นกัน
มัน
เดินพ่อจะเดินบ่พ่อ
บ่แต่เทื่อมันสัตว์แตกอยู่
ต้องจับกันเด้อ
มันแตก บ่มันคือมันเป็นอะไรกับมึง เคยทำที่ยกนะคือไก่ โมเมนต์บ้านคือไก่ บ้านได้ไก่ อะไรที่เรา
จักลูกเดียว นี่คักๆนะกลัว เสียเหาะบ่นี่เสียนี่ แน่ซะก่อนแน่ซะก่อนพายิ่งแล้วกลัว โอ้ถือคากะลีบาทนี่ โอ้ มันเจอเนาะลูกมันเบา แน่บ่ได้บ่ได้ แน่พี่นางที่ใจค่ะ อยู่ว่าไว้
บรรยากาศในงานพี่น้องเขาจะมีขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋า ขายกระบอกกระเป๋า สบายดียามเช้าพี่น้องเช้าของหมดใหม่ป้าหมอกตกแห้งๆ <laughs> อ้ายปากออก จ้ะ มาแล้วหมดบ่ ซึ่งไม่เถาเพิ่นทิ้งไปไม่ไง
ยิงไข่
อ้ามาเอามาแต่นั่นมันนะ ตอนนี้นะ เออที่เอามาแต่เพื่อนสะอ่อน มีเรื่องนางพิงไฟ
หนาวเด้อ
กับปะกับเมย์เขา
อยู่บ้านดงดอกไม้ได้เดียว
อยู่บ้านดงดอกไม้ แค่เพื่อนทีนหุยเนาะเมืองไซพุทโธ เด้เดี๋ยวอันเบิ่งสิเบิ่งอันนี้เครื่องปั่นขาวลูก เครื่องปั่นขาว อันเด็ก ยำปั่นขาวก็คือแบบค่ะมีคนมาจ้างก็ไปพี่น้องรับจ้างเด้บางคนก็จะก็เอาขาวให้เนาะบางคนเขาเจ้าก็ เอาเงินให้ ป้าอันจักสอบต่อสอบหนึ่งนะไปปั่นจ้างก็จาน เออ เออสหาสอบต่อสอบหนึ่งพี่น้องสมมติว่าปั่นได้สหาสอบก็เขาจะเอาเขาให้สอบหนึ่งสั่นก็เอาเงินให้
อยู่บ้านเฮาเท่าไดเดิ
เขาบ่หายซ้ำหน้าเงินนะเกิดลาย
เขาจะเอาเขาอ่ะ
เดี๋ยวอยู่บ้านเฮานั่นเขาเขาเอาเงินให้โลดเนาะ
เออ เออบางคนเขาจะถ้าเขาจะมีเงินเขาจะก็เอาให้
เขาบ่แพงเขา อยู่ลอยถอดอันลอยถอดอันเท่าใด
ร้อยถอดสี่
ร้อยถอดสี่สอบสมมติไปเขาร้อยสอบก็เอาให้เจ้าของเครื่องปั่นสี่สอบ
อันนั้นลอยลอยถอดสิบสอบบ้านเฮา
<laughs> วันเฮาร้อยถอดสิบ
ลอยถอดสิบ
สิบสอบต่อสอบหนึ่ง
กระไทย
<laughs>
อันนี้เพียงสี่สอบ
โอ้ได้ใช้เบิ่งงัวเพิ่นเนาะ งัวแต่ว่างัว งัวสามเจ้า งัวสองสามเจ้าบ่แม่นงัวเพิ่นคนเดียว ว้าวงัวหลายพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นงัวลุงคนเดียวงัวสองสามเจ้า ยามนี้ยามปล่อยยามตอนเช้าก็สิปล่อยเนาะ แล้วก็สิ มาตอนแลง บรรยากาศหนาวพี่น้องมื้อนี้แห้งหมอกลงแห้งเนาะ หมอกลงแห้งแต่ว่าตอนนี้มันอยากประมาณ
ไอเคนไว้เคนใครสนใจอันเครื่อง
หกโมงครึ่ง <laughs>
เข้ามาเบิ่งเด้อ
หนาวเด้อพิงไฟเด้อ
อ้ายปากเด้อ
แล้วเจ้าก็ ถ่ายคลิป เจ้าก็เบิ่งเจ้าเจ้าก็เห็นแล้วเปิดเบิ่ง
แต่ให้นั่งมีเบิ่งเปิดเบิ่งเจ้า อัน แม่เฒ่าเพิ่นเท่าไหร่ก็เจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองปีแล้วพี่น้อง
เจ็ดสิบสองยังบ่เฒ่าได้พี่น้องมีเรื่องเฒ่าคู่
ยังบ่เฒ่า ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงสี่สิบปลาย เฒ่ากว่านะ
ว้ามันใหญ่เรื่องเขากู
<laughs> ไม่เลี้ยงบอกเองได้เด้อ
อะไรเนาะ
จักหน่อยก็เมื่อเนาะพี่น้องมามาคืนหนึ่ง
โยอัน
วันนี้นะนั่งรถมันมืดตั้งแต่เช้าจนฮอดแลง
ก็เจ้าว่าอันขอยเป็นอ้ายเป็นเอื้อลูกศิษย์คือเพิ่นว่า
แล้วก็สิ นอนนะเพื่อนลุงคืนหนึ่งแล้วก็ตอนเช้าก็สิเมื่อเลยก็
ว่าก็เจ้าเห็นลูกศิษย์หรือว่าลูกศิษย์เฒ่าแล้วพี่น่ะ
สิไปลงอยู่ตลาดสวรรค์ไส้เนาะเมื่อวานนี้พาทั่ว
แต่แท้บ่เคยเห็นเทื่อน
พาทั่วพี่น้องซ้ำสิทั่ว
แบบลูกศิษย์แล้วคนสูงเนาะ
ป้าดพี่น้องเนี่ย มาเนาะ ตัวนี้เพิ่นบ่นอนได้เพิ่นนั่ง ตัวนั้นนอน นอนเผากองไผ่ บ่ว่าแต่คนน้าเนี่ยมา
เจ็ดสิบตาแล้วยังดีอยู่เลยเดี๋ยวมื้อ
มากะหนาว ฮะ ตาแรงดีกว่าจ้า
ยังยัง เห็นหู
<laughs> บ่จ้านะแม่แบบตาไก่นะบ่ค่อยเห็นแบบไก่ง่วงเห็นอยู่ขู่ กลางตรงหน้ากันยังเห็นเลยวัน <laughs> มาหน่อยกันนะ
ไปว่าไก่ห่วง
ตอนนี้กำลังสิเมื่อแล้วพี่น้องเดี๋ยวลูกศิษย์สิไปส่งอยู่อันวอลโลโดยสารที่กระเจ้าพานบานเนาะ บ่ให้เพิ่นไปส่งนะ <laughs> สิมาแล้วอ่ะ เมื่อเด้อ
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
เอาแม่ม่วง ทงก็ได้ทงก็ได้น่ะ หาพันไหมอันในทงหนึ่งเลย เอานะ
เสียเงินนะ
ปิ้งไก่อายุปิ้งไก่นะ
ก็มีอันตัวใดแม่
ฮะ ปิ้งอะไรน่ะ
ห้าพันก็ได้
หาพัน
เออเอาปิ้งไก่อยู่นี่
อันอันนี้ได้สนะ
สามสิบ
อันนี้นะแม่นะอันนี้ซองปีก อันนี้ซองปีก
อยู่ข้างใน
แม่บางเสียเงินไหนล่ะ สี่โมง
อยู่ข้างในเอาแนมข้างในมันน่ะ
เสียข้างในเด้อ ข้างข้างในอะไรฮะ
ดูเฮากินมาเมื่อกี้นี่ฮะ
ฮะ
ใกล้ๆนี่มาไป
เออเอาอันนี้ข้างในอันหนึ่งอะไรกันสั่งอ่ะอันนี้นึงเด้อ
ดงลงมา ก่อนเด้อก่อนเด้อเอาไว้
ไก่ท้อง เอาเครื่องในสี่ปีแล้วก็เอาไก่อันหนึ่งพอดีเป็นที่หา เอาห้องเจ้าข่าวม่วง เป็นสาวด้วยนะเครื่องข่าวม่วง
พักกันเด้อซุปเปอร์เอ้ย
อย่าพาเด้อ
ปิ้งไก่รักษาสิหา
ปิ้งไก่ปิ้งไก่
โอเค เดี๋ยวทางนั้นแห้งใหญ่ <laughs>
ทางไหนแห้งใหญ่มีแต่ปิ้งใหญ่ๆพอ อ้าวปิ้งหน่อย ปิ้งใหญ่
ก็ได้ลงบนหวยนะคนละคน ขาทาง
เออถามซูเปอร์นะ
เพื่อนมาวัดสาวก็จะสอนตาเลย พี่น้องเบิ่งป้า
ถามนะ
เสือมะผาคือมัน
มีแล้วมีแล้ว
จริงข้างในก็มัน
ถามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รวมเมื่อนี่นะสิบห้าพันห้าสิบบาทรวมเมื่อนี่
ที่หาพัน
ในการนี้นั่งห้าพันนะเศร้า ม่วง เจ้า กะลักสาม
รักษาสิบห้า
ป้ามีเรื่องกำลังยางมึงอะ
ปิ้งไก่ก็ได้
ใส่ฟิงไก่ก็ได้ว่ากล้วย
อ้วน
ลูกเอาให้ ลูกเอากล้วยให้ หวงหูขาด
คือปิ้งไก่รักษาสิบห้าแล้วนี่เนาะ
ฟิงไก่ในตำนาน มีเรื่องไหนเลยพี่น้องฮอดหวานแหละกำลังยาง ขี่รถสายทางมาลูกมาส่งหอดหนาทางดำแล้วก็ ยางมาเนาะ